สวัสดีค่ะ เรียนเองพูดเองคลิปนี้นะคะ ก็มีประโยคมาให้เพื่อนๆได้ฝึกพูดกันนะคะอ่าสมมุติว่าเราเดินไปตรงไหนหรือว่าเราขับรถแล้วมองผ่านกระจกไปแล้วเจอนะคะ ว่าที่นี่มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะคะ เราอยากจะพูดเป็นภาษารัสเซียว่าที่นี่มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย เราก็พูดไปเลยค่ะว่า Здесь много красивых цветов. Здесь много красивых цветов นะคะ Здесь แปลว่าที่นี่ Здесь นะ много много แปลว่าเยอะแยะ หรือว่ามากมายนะคะ красивых красивых แปลว่าสวย цветов цветов แปลว่าดอกไม้นะคะอ่า Здесь много красивых цветов แปลว่าที่นี่มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยนะ คราวนี้นะคะ เวลาเราเห็นดอกไม้ตรงไหนสวยๆนะ เราต้องพูดออกมาดังๆเลยนะคะว่า Здесь много красивых цветов นะอ่าทีนี้ถ้าเกิดเรามองไปไกลๆนะคะ ที่นั่นบ้างอ่าที่นั่นมีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย เราก็เปลี่ยนจากคำว่า здесь เป็น там там แปลว่าที่นั่นนะคะ เราก็จะได้อีกประโยคนึงนะอ่าว่า там много красивых цветов Там много красивых цветов อ่าได้สองประโยคแล้วเห็นไหมคะ เวลาเราเห็นไกลๆนะ ว่าที่นั่นน่ะมีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลย เราจะต้องพูดประโยคนี้ดังๆกับตัวเองเลยนะคะ ไม่มีใครให้พูดด้วย เราก็ต้องพูดกับตัวเองนะ เพื่อที่เราจะได้ฝึกพูดนะคะ Там много красивых цветов อ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นต้นไม้บ้าง มันไม่ใช่ดอกไม้แต่มันเป็นต้นไม้นะ ต้นไม้ใบสวยๆเยอะแยะเลยแถวๆนี้ใช่ไหมคะ เราอยากจะพูดว่าที่นี่มีต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลย เราก็เปลี่ยนจากคำว่า цветов เป็น растений растений นะคะ ก็จะได้ประโยคว่า Здесь много красивых растений. Здесь много красивых растений นะคะอ่าได้สามประโยคแล้วนะ ที่นี่มีต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลยอ่าแล้วถ้าเราอยากจะพูดว่าที่นั่นมีต้นไม้สวยๆเยอะแยะเลย เราก็พูดได้ว่า Там много красивых растений. Там много красивых растений อ่าเห็นไหมคะ เราก็ได้มาแล้วสี่ประโยคด้วยกันนะ นี่ก็เป็นวิธีการที่เราจะเพิ่มคำศัพท์ เพิ่มการพูดของเราให้ได้มากขึ้นนะคะ ตอนนี้นะ เวลาเพื่อนๆเดินไปทางไหนนะคะ แล้วก็เห็นดอกไม้สวยๆนะ พูดเลยนะคะ Здесь много красивых цветов นะอ่าถ้าเดินไปตรงไหนแล้วเจอต้นไม้สวยๆเยอะแยะนะ เราก็พูดเลย Здесь много красивых растений นะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฝึกพูดทุกๆวันนะคะ แล้วเราจะเวลาเห็นอะไรเนี่ยมันจะได้เป็นอัตโนมัตินะคะ อย่างคลิปที่แล้วเปิดปิดประตู ได้กันแล้วใช่ไหมคะอ่าถ้าเกิดว่าท่านใดที่ยังอ่าไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ ย้อนกลับไปดูได้นะว่าเออฉันกำลังเปิดประตู ฉันกำลังปิดไฟ ฉันกำลังเปิดไฟนะคะ เวลาที่เราเรียนรู้อะไรมา วันละคำสองคำก็ได้ เราก็พยายามใช้นะ ถ้าเกิดเรารู้อะไรมาแล้วจดอยู่แต่ในสมุดนะคะ ไม่กี่วันมันก็จะลืมนะอ่ารู้มาคำหนึ่งก็พูดคำหนึ่งก็ได้นะคะ เรารู้คำว่าอ่านกอ่าเรารู้คำว่านกสมมตินะคะ птица птица รู้มาคำเดียว เวลาเห็นนกนะ เราก็เปล่งเสียงออกไปเลยว่า птица เห็นไหม เราต้องเริ่มจากการก้าวก้าวทีละก้าวไปก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเรารู้แต่คำว่า птица แล้วจดอยู่ในสมุด ไม่ไม่เกิน สามสี่ วันเพื่อนๆลืมแน่นอน